ถ้าทานเลยนิ่มๆร้อนๆแบบนี้ก็อร่อยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องรอพักแป้งนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เจ๊ปานชวนอร่อยกับขนมเข่งสูตรดั้งเดิม ขนมเข่งน้ำตาลทรายแดง ทำง่ายสูตรนี้ไม่ใส่กะทิ หน้าตาดีแบบนี้ทำง่ายมากๆ ขั้นตอนเป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ ขนมเข่งดั้งเดิมสูตรนี้เจ๊ปานจะใช้น้ำตาลทรายแดง หรือน้ำตาลโอทึ้งนะคะ ใส่ลงไปเลยความหวานตามชอบ น้ำตาลเพิ่มปริมาณหรือลดได้นะคะ เจ๊ปานใส่อยู่ประมาณ 50 กรัมค่ะ ตามด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำเปล่า 350 กรัม ละลายทั้งสองอย่างนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะคะ น้ำตาลละลายแล้ว ใส่แป้งหลักลงไปเลย แป้งข้าวเหนียว ประมาณ 150 กรัมนะคะ ตามด้วยแป้งมัน อันนี้ประมาณ 5 ช้อนโต๊ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แป้งข้าวเหนียวทำให้มีความเหนียวนุ่ม ส่วนแป้งมันเนี่ยจะทำให้เนื้อแป้งเนี่ยเขาจะมีสีใสขึ้นสวยขึ้นนะคะ เราก็คนทุกอย่างให้ละลายก่อน แป้งและน้ำตาลละลายดีแบบนี้แล้วใช้ได้ค่ะ นำแป้งขนมเข่งมากรอง1รอบนะคะ เศษต่างๆจะได้เอาออกด้วย เจ๊ปานจะใช้ถ้วยฟอยล์แบบนี้แทนกระทงแห้งนะคะ นำน้ำมันพืชเนี่ยมาทาให้ทั่วก่อน เวลาที่แกะออกมาเมื่อนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยจะได้ไม่ติดนะคะ หยอดแป้งขนมเข่งใส่ลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องให้ล้นนะคะ เอาให้เหลือพื้นที่ที่จะให้ตัวแป้งเขาฟูด้วยนะคะ แบบนี้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องรอพักแป้งนะคะ ผสมแป้งเสร็จแล้วก็เอามานึ่งได้เลย เปิดแก๊สไฟแรงแบบนี้นะคะ ต้มน้ำในซึ้งนึ่งให้เดือดเลย น้ำเดือดแล้ว เปิดฝาหม้อนะคะ แล้วก็เอาขนมเข่งนึ่งเลย ใช้เวลาไม่เกิน 25 นาที ครบเวลาแล้ว เรามาดูผลงานกันเลยค่ะ น่าทานมากๆเลย วิธีที่จะเช็คว่าแป้งเนี่ยสุกหรือยัง มีน้ำแป้งไหม เราก็เอาไม้จิ้มฟันจิ้มลงไปแบบนี้ น้ำแป้งไม่ติดขึ้นมาก็คือสุกแล้วนะคะ ตอนนี้ก็พักขนมเข่งให้เขาเซ็ตตัวก่อนนะคะ ระหว่างรอขนมเข่งเซ็ตตัวเย็นก่อนเนี่ย เราก็เอางาดำงาขาวมาคั่วแบบนี้สำหรับโรยหน้าค่ะ คั่วให้หอมเลยนะคะ ตอนนี้ขนมเข่งของเราก็เย็นเซ็ตตัวแล้วนะคะ สีน้ำตาลน่าทานมากๆ เจ๊ปานก็จะเอางามาโรย ให้หอมอร่อยนะคะ สูตรนี้เก็บได้นานด้วยค่ะ แล้วก็มาดูผลงานกันเลยนะคะ เนื้อแป้งนุ่มมาก น่ากินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ถ้าทานเลยนิ่มๆร้อนๆแบบนี้ก็อร่อยค่ะ ทานกับชากาแฟอร่อยมาก เจ๊ปานขอชิมหน่อยนะคะ แป้งนุ่มมาก หอมอร่อย แล้วก็ไม่หวานเกินไปค่ะ ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เป็นขนมที่ทำง่าย ต้นทุนน้อย แล้วก็หน้าตาดี น่าทานมากๆเลย เจ๊ปานขอตัวเอาขนมเข่งไปเสิร์ฟก่อนนะคะ ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ